คุณรู้หรือไม่ว่าลายนิ้วมือนั้นเชื่อมโยงกับสมอง โดยในทางวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเรื่องนี้มานานหลายปี ในคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ศาสตราจารย์ไวเดอร์เกลฟ เพนฟิลด์ค้นพบว่าสมองใหญ่กับลายนิ้วมือนั้นมีความสัมพันธ์กัน โดยการเกิดลายนิ้วมือจะเริ่มพัฒนาตั้งแต่ สิบสาม สัปดาห์แรกที่ทารกอยู่ในครรภ์และเสร็จสมบูรณ์ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ โดยลายนิ้วมือจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต ซึ่งจากผลการวิจัยนี้ทำให้ภายหลัง ดอกเตอร์โฮวาร์ด การ์ดเนอร์ วิจัยและค้นพบว่าคนเรามีพหุปัญญาแตกต่างกันถึง แปด ด้าน เป็นศักยภาพแฝงอยู่ในตัวเด็กแต่ละคน ถ้าเราค้นพบศักยภาพตรงนี้ เราก็จะเข้าใจได้ว่าลูกของเราเป็นคนอย่างไร และรู้ว่าเราจะพัฒนาลูกไปในทิศทางไหนให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขาเป็น แล้วอะไรล่ะที่เป็นเครื่องมือพาคุณไปค้นพบความลับนั้นของลูก คำตอบก็คือ นวัตกรรม ดี จี พี เอ ดี จี พี เอ คือ นวัตกรรมตรวจสแกนลายนิ้วมือแบบใหม่ล่าสุด ที่นำระบบไบโอเมตริกในการจัดเก็บลายนิ้วมือส่วนบุคคล ที่ถ่ายทอดรหัสพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิด เราสามารถเริ่มสแกนได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเป็นต้นไป เพื่อหาศักยภาพที่แฝงอยู่ในแต่ละบุคคล ซึ่งข้อมูลที่เราได้รับจะถูกรวบรวมนำไปเปรียบเทียบและแยกแยะเป็นหมวดหมู่ของระบบ ดี จี พี เอ สุดท้ายจึงออกมาเป็นรายงานส่วนบุคคลด้วยผลวิเคราะห์ที่แม่นยำโปรแกรมที่ใช้สแกนลายนิ้วมือนั้น ทางบริษัท National Scitech หรือ เอ็น เอส ที ได้รับลิขสิทธิ์เพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ ร่วมกับผู้ชำนาญการทางด้าน ไอ ที จากฮ่องกงและไต้หวัน ระบบ ดี จี พี เอ เป็นโปรแกรมที่รวบรวมข้อมูล เพื่อวิเคราะห์สถิติจากลายนิ้วมือเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี และมากกว่า สอง ล้านเคส ลายนิ้วมือนั้นจะถูกถอดรหัสออกมาในรูปแบบการรายงานบุคคลอย่างละเอียดถึง สิบ หัวข้อใหญ่ หลังจากนั้นผู้เชี่ยวชาญจะทำการวิเคราะห์โดยแบ่งตามช่วงอายุ ในส่วนของเด็กจะอยู่ในรูปเล่ม Children Report และส่วนของวัยรุ่นเป็นต้นไปจะอยู่ในรูปเล่ม Adult Personality Report หรืออาจจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์แห่งชีวิตเล่มเดียวที่ใช้ได้ตลอดไป
ถ้าเป็น สิ่งสำคัญที่สุดนะคะทำให้เด็กมีความสุขไปในสิ่งที่เด็กเขามีมาตั้งแต่กำเนิด ณ ปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่สุ่มเสี่ยงในการเลี้ยงลูกมาก แล้วก็ไม่รู้จะหาหนทางไหนที่ให้เด็กเนี่ย ไปเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นการสแกนลายนิ้วมือที่เป็น Product ตัวนี้ที่ NST นำเข้ามาเนี่ยมีประโยชน์สูงสุดมาก
ได้ช่วยเหลือนะคะให้คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะมีทางออกรวมกระทั่งถึงคู่สมรสนะคะแล้วก็เพื่อนฝูงหรือว่าการทำงานของผู้ใหญ่นะคะเพราะตอนนี้พี่เป็นนักวิเคราะห์ ผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็ได้ใช้ประโยชน์มากมายเลยค่ะ
ประโยชน์ของการสแกนลายนิ้วมือเพื่อที่จะค้นหาศักยภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิดจะเป็นผลดีต่อนักวิเคราะห์ที่จะสามารถ นำไปสู่การวิเคราะห์เด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ทราบถึงรายละเอียดว่าเด็กเหล่านั้นมีความสามารถอะไรเป็นพิเศษที่โดดเด่นและอะไรบ้างที่จะพัฒนาได้และสิ่งที่เราจะต่อยอดต่อไปก็คือทำให้เกิดการเรียนรู้ในสาขาวิชาที่เหมาะกับความสามารถที่แท้จริง
ใช้สิ่งที่คุณรู้เพื่อคนที่คุณรักสู่ความเป็นเลิศในชีวิต
คุณผู้ชมครับมาช่วงนี้เป็นเรื่องราวดีๆด้านการศึกษา เรื่องราวของการตรวจสอบศักยภาพที่น่าสนใจโดยเฉพาะลูกหลานของท่าน วันนี้นำทุกท่านมาที่โรงเรียนกำจรวิทย์ครับมาพูดคุยในประเด็นโครงการที่น่าสนใจอะไรเกิดขึ้นนะครับกับท่านอาจารย์ก่อแก้วเพชรบุตรผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนกำจรวิทย์พร้อมกับผู้สนทนาพิเศษในวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเลยครับ วันนี้คึกคักมากเลยโดยเฉพาะผู้ปกครอง
ค่ะ
ยิ้มแย้มอบอุ่น
อือฮึ
เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับ
คือก็โรงเรียนกำจรวิทย์ได้นำนวัตกรรม
ครับ
ในการค้นหาศักยภาพของเด็ก
ครับ
จากสถาบัน NST
ครับ
นะคะ ซึ่งวันนี้มีคุณเอลซ่าเฉิน
ครับ ครับ
นะคะ กรรมการผู้จัดการของสถาบัน
ครับผม
และคุณภวิตา วงกิติยา
อืม ครับ
นะคะ ซึ่ง
นำสิ่งดีๆมามอบให้เป็นมิติของการค้นหาศักยภาพเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้น
ใช่
เปลี่ยนเลย
ใช่ตอนที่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 คุณสิงห์หนเคยได้มาเมื่อวันที่เราได้จัดกิจกรรมใช่ไหมคะ
มุมมองความคิดต่างๆครับผม ครับ ครับเปิดบ้าน
ใช่ ในการ Open House และคราวนี้คุณเอลซ่าได้
ครับ
ให้โอกาสกับเด็กพิเศษของกำจรวิทย์เนี่ย
ครับ ครับ
คือค้นหาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเป็นซี
ครับ
เอส อาร์
ครับ
ค่ะ ก็จัดเรียกว่าทำรายงานเราได้ ได้สแกนมาก่อนเมื่อประมาณ สองอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม ทำความเข้าใจเบื้องต้นกับผู้ปกครองหรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดนึงว่าเรื่องราวของการสแกนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็ท่านได้นำมาที่โรงเรียนนี้ได้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็คือเรา เอ่อ ลายนิ้วมือเราเนี่ย
ครับ
ก็สืบเนื่องมาจากมันยื-เชื่อมโยงกับสมอง
ครับ
นะคะ ออกมาเหมือนกับที่ เอฟ บี ไอ เขา
อืมตรวจสอบ
ทดสอบอัตลักษณ์บุคคล
คนทั่วโลกเนี่ยมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือลายนิ้วมือ ที่จะบอกอัตลักษณ์ตัวตน
ใช่ ใช่
นะครับ เหมือนแผนที่ชีวิตเลยนะใช่ไหมครับ
ค่ะ บอกเลยว่ามีในพหุปัญญาเนี่ย แปด ประเภทเนี่ยมีความสามารถอะไรถนัดอะไรด้อยอะไร
ครับ อืม ครับ
มีทักษะอะไร มีความคิดสร้างสรรค์แค่ไหนเหตุและผล
ครับ
ลอจิกเป็นยังไง
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ ตรรกะเป็นยังไง
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่อยู่ใน
ตัวตนของแต่ละคน
ลายนิ้วมือ อยู่ในลายนิ้วมือ
วันนี้เรามาค้นหาคำตอบผ่านเรื่องราวของลายนิ้วมือของบุตรหลานของท่าน เพื่อที่จะชี้นำในทิศทางที่น้องๆถนัด
ใช่
ลูกหลานถนัด
ค่ะ ทีนี้ใน ในทาง เอ็น เอสทีสถาบันเนี่ย
ครับผม
ก็จัดกิจกรรมเป็น ซี เอส อาร์ ให้สำหรับเฉพาะเด็กพิเศษของโรงเรียนกำจรวิทย์
ครับ ครับ
นะคะ มีทั้งออทิสติกบกพร่องทางสติปัญญา
อื มครับ
อะไรต่างๆ
เป็นการช่วยเหลือแบ่งปันด้วย สร้างสรรค์สังคม วันนี้ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีมาให้โอกาสดีๆ
ใช่ค่ะ
คำแนะนำดีๆกับผู้ปกครอง
ค่ะ ฟังโอกาสที่ผู้ให้จะให้โอกาส
ครับผม
เออ ฟังคุณเอลซ่าพูดถึงความรู้สึกดีไหม
โครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เอ่อจริงๆต้องขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์โอ๊คเขาแนะนำเอ่อ
ครับ
เอ็น เอส ที มาติดต่อกับเอ่อโรงเรียนกำจรวิทย์แล้วก็ที่ฟังได้ยินว่าได้ข่าวว่าของกำจรวิทย์เป็นที่สร้างเอ่อห้องเรียนเรียนเด็กพิเศษที่ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจไปทำแต่ว่า
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
หันมาจากปัจจุบันถึงนี้นะการศึกษาไอคิดว่าต้องเปลี่ยนเป็นวิธีการนิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องเข้าใจเด็กเป็นอย่างไรมั่งแล้วก็
ฮะ ครับ ครับ
ช่วยให้เขาหาตัวเองเจอ
ครับ
อืม
ทุกคนนะไม่มีใครเป็น perfect
ครับ
มีจุดข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย
ครับ
ไม่สามารถเขาเป็นพิเศษก็ได้ไม่ใช่เป็นพิเศษก็ได้ก็ทั่วไปก็เหมือนกันแต่
อื ม ครับ
เอ็น เอส ที นะตั้งใจเอ่อมาอยู่เมืองไทยเก้าปีกว่าอยู่แล้ว
อ๋อ โดย ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะครับ ก็คือท่านนี้จะเป็นคน
คนไต้หวัน
คนไต้หวัน
คนไต้หวันค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะมาสเตอร์
แต่พูดไทยชัดมากค่ะ เป็น master fingerprint เลยค่ะ
<laughs> อยู่นานแล้ว อยู่นาน
อ๋อ
เป็นคนที่นำเข้าโปรแกรมตัวนี้เข้ามา
ครับ
ใช่
ในประเทศไทยเมื่อ
ครับ
เก้า ปี สิบ ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
อืม
ทำให้ตอนนี้นะฮะเป็น
ค่ะ
ปัจจุบันในประเทศไทยก็ใช้โปรแกรมตัวนี้หลากหลายมากค่ะ
ไงฮะ ครับ
ในทั้งในองค์กรในโรงเรียนต่างๆ
ครับ
เพื่อที่จะ ล่นระยะเวลา
ครับ
การเลี้ยงดูแล้วก็เข้าใจเด็กได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครูก็เข้าใจ
อืมค้น
ค่ะ
เด็กก็เข้าใจ
ค้นหาให้มากขึ้น
อืมพ่อแม่ก็จะได้ดูแลถูก ว่าทำไมลูกฉันพูดไม่
ตรงจุดมากขึ้น
ไม่เข้าใจเลยทำไมเขาไม่รู้เลย
ไม่เออ คือวันนี้เราต้องช่วยกันหลายๆรูปแบบนะครับ เป็นนวัตกรรมนะครับที่น่าสนใจ วันนี้ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือโปรแกรมนะครับ
ค่ะ
อืม
ผู้ปกครองนะฮะ ตลอดจนครูเนี่ยต้องช่วยกันทุกฝ่าย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะผลปรากฏ
เออคิดว่าดีใจมากเพราะว่ามีโอกาสจับมือกับกันจงวิทย์ที่ที่ตั้งใจช่วยเด็ก
ครับ ครับ
อือฮึ
ให้เต็มที่อันนี้จริงๆ
พิเศษไหมครับ เด็กที่
เออ
ลพบุรี
ก็ทุกคนพิเศษหมดเลย
อื
ต้องบอกว่าเป็นคนน่ะพิเศษหมดเลย
ม ครับผม
แล้วแต่อยู่หาเจอตัวเองหรือเปล่า
อืม
อ๋
อืม
ค่ะ
อ
อือ ๆ
ค่ะ
นะ บางทีเขาอาจจะพิเศษมากแต่เราค้นหาเขาไม่เจอ แต่วันนี้เรามาให้คำตอบ
ใช่
แล้วก็ชี้เป้าไปเลยว่าต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะฮะ ตามที่ตัวเองถนัดหรือชอบที่สุด
ค่ะ แล้วก็ NST ตั้งใจไปทำวิจัยเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับบุคคลแล้วก็จะช่วยวงกลม
ครับผม ครับ
ก็คือทำงานวิจัยร่วมกัน
ค่ะ
อ๋อ
กับโรงเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อพัฒนาเด็กให้มีศักยภาพยิ่งขึ้นน่ะค่ะ
อันนี้เป็น อืม
ครับผม
ใช่ค่ะ
เราดูอะไรบ้างครับ
เพราะฉะนั้น
ดูอะไร
ในลายนิ้วมือตัว
ดู ดูเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ความคิด
ครับ ครับ
แล้วก็ความถนัดทางด้าน
อืมแรงบันดาลใจ
อื
ร่างกายจิตใจ
ม
การมองการฟังอะค่ะ
ครับ โอ้
สัมพันธ์กันทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ลายนิ้วมือนี่จะบอกหมดเลย
บอกหมดเลย
ใช่ค่ะ
เราก็สแกนเด็กๆไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ไปหาคำตอบจากโปรแกรมนะเป็นสรุปเป็นรูปเล่มในแต่ละด้านแต่ละด้านของเขาออกมา
ค่ะ
และเพื่อที่จะประมวลว่าเราจะ
ใช่ แล้วเรา เราก็ ก็จะคุยกับครู
ทำยังไง ครับ
ค่ะ
ทางนักวิเคราะห์เนี่ยก็จะคุยกับครูคุยกับพ่อแม่
ครับ ครับ ครับ
นะคะ แล้วเราก็ทำงานร่วมกัน
ครับ
โรงเรียนก็จะได้จัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับ เอ่อ ผลที่เราได้
ประเมินออกมา
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงมาก
สูงค่ะ สูงก็
วันนี้ใจดีมากเลย
ต่อต่อเล่มเนี่ยคือ เก้าพัน บาท
ครับ
ได้ สามสิบ คนแต่คุณเอลซ่าประทับใจมาก
ครับ
เห็นว่า
ค่ะเพราะว่า
ครับ
ยังมีอีก
มีนักเรียนเยอะมีเด็กพิเศษเยอะค่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่า
อืมใจดี
ไม่ก็พูดถึงก็เห็นผอเห็นเจ้าของเห็นอาจารย์ทุกคนตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจ
ตั้งใจช่วยเด็กเราก็อยากช่วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
จริงๆสร้างโปรแกรมนี้จริงๆต้องการคิดว่าช่วยได้เอ่อ human resource ช่วยได้ family ได้ยังไงจะช่วยได้อะไรเอ่อ
อืม ครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัววงกลมกับกับอะไร social
อือฮึ
ความสัมพันธ์ใน
ครับ
สังคม
เอ่อสังคมใช่
ครอบครัวได้ยังไงได้บ้างอะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บางครั้งพ่อแม่อาจจะ
อืม
เอ่อ จุดเด่นจุดด้อยพ่อแม่ก็ไม่เหมือนกันพ่อแม่บางคนอาจจะเด่นการฟัง
ครับผม ครับอื
ด้อยการฟังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ม
แล้วก็จะเลี้ยงลูกยังไงแนวทางก็จะเป็นแนวทางที่ทำให้สอดคล้องซึ่งกันและกันน่ะค่ะ
ครับ ครับ
อือๆ ๆ
ครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับคนทั่วโลกเนี่ยหันมาสนใจเรื่องนี้บ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาหรือจะเป็นเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพต่างๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้อง
ค่ะ
การคัดเลือกบุคคลในแผนกต่างๆด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมากใช่
อืม ครับ ตอนนี้ตื่นตัวมากเรื่องนี้
เป็นที่นิยมมากค่ะ
<laughs>
เป็น คือเป็นความเชื่อถืออะค่ะมีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ค่ะ
เกิดขึ้น
คือมันเป็นวิทยาศาสตร์ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
ใช่ไหมเป็น
อ๋อ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
อืม
นะ
มีร่องรอยหลักฐานที่มันสามารถที่จะบอกได้ว่า เออ นี่นะอันนี้สูง
ครับ
ความคิดแรงบันดาลใจ
ครับ
จะเรียนรู้ยังไงยังยังจะบอกได้เลย
ครับ อ๋อ หลายๆคนกำลังฟังกันอยู่ชมกันอยู่นะครับ ตอนนี้ทั่วโลกด้วยนะ คนไทยทั่วโลกที่ชมกันอยู่
ค่ะ
บอกเรากำลัง กำลังคุยกันเรื่องของลายมือ เอ๊ะ เป็นความเชื่อหรือเปล่า สรุปยอดโดยรวมใช่ครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่เป็นนวัตกรรมด้านการดูเรื่องของทัศนคติ
ไม่ใช่ดูหมอนะไม่ใช่ดูหมอนะ
อารมณ์นิสัยใจคอบุคลิกภาพอย่างที่บอกกล่าวแต่ละด้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ เพิ่มเติมนิดหนึ่ง เนื่องจากคุณเอลซ่าทำให้เนี่ย สามสิบ รายแล้ว ทราบว่าเรามีเด็กพิเศษมากกว่า สามสิบ
ครับ
ให้หมดเลย ค่ะ
I offer ตลอดค่ะ offer ตล
Offer ให้หมดเลยค่ะ
offer ตลอด
อืม
ต้องขอบคุณ
ชีวิตนะ
โอ้โ
นะ
คะ
ฮ
คะ
หมายถึงอะไรฮะ
คือหมายความว่า
คือสนับสนุนโครงการของโรงเรียนนะคะนักเรียนถ้ามีนักเรียนมีเท่าไหร่เราก็ดูแล
สนับสนุนโครงการโรงเรียนนะคะ
ครับ
ให้หมดอะค่ะ
ที่เป็นเด็กพิเศษ
ค่ะ
เด็ก
อะค่ะ
ที่เป็นเด็กพิเศษ
พิเศษอ๋อใจดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติในค่าใช้จ่ายต่อคนนี่ขนาดไหน
ค่ะ
ก็ที่ที่ทำมาเนี่ยเก้าพัน
ก็คนละเก้าพัน
เก้าพันอืม
เพราะเพราะว่าอันนี้มีความหมายอันนี้มีคุณมีนิ่นนะ
ต่อคน ครับ
พร้อม report พร้อมอะไร
เป็น
อ๋
หมด
ค่ะ
อ
พร้อมนักวิเคราะห์ด้วยค่ะคุณพี่อ้อยอะค่ะจะเป็นคน
ป้าอ้อยอะ
ต้อง
วิเคราะห์อีกครั้ง
ต้องวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งสรุปผลออกมา อุ๊ย ใจดีมากเลยอะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องใช้เวลาด้วยนะคะเพราะว่าเพราะว่าวิเคราะห์เสร็จปุ๊บก็ต้องคุยกับคุณครูถึงแนว
อันนี้ต้องใช้เวลา
ครับ
อืม
ทางการเลี้ยงดูของน้อง
อืม
ใช่
ครับ
ว่าจะต้องสอนยังไงมีความเด่นด้านด้านไหนถนัดช่อง
เออ
ครับ
ทางไหนอะค่ะแล้วก็คุณครูก็จะเข้าใจน้องแล้วก็ในขณะเดียวกันต้องอธิบายผลให้คุณพ่อคุณแม่ทราบ
อืม
เข้าใจ
ด้วยอะค่ะ
ใช่
ด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ต้อง follow up ด้วยด้วยเคสนี้
อืม ต้องติดตามผล
อันนี้เพิ่มเปิดประตูอย่างเดียวไม่ใช่จบนะวันนี้สแกนเสร็จวิหลังจากวิเคราะห์เราไม่ใช่โอเคจบแล้วนะ
อืม ครับ ติดตามผลด้วย
เป็น star คือ
อืม
follow up เราต้องทำ
อ๋อ
อือฮึ
วิจัยด้วยต้อง
ร่วมกัน
อืม
ต้องว่าเอ่อเข้าใจว่าเอ๊ะใช้วิธีการอะไรเลี้ยงเขาให้เขาอ่ะดี
ครับ
ดีขึ้น
ขึ้น ดีขึ้นกว่าปัจจุบันนี้อันนี้จะเป็นเป้าหมายจริงๆเป็นของ
อืม อืม ยกระดับเลย
เอ็น เอส ที ที่ว่าอยากช่วยค่ะ
ครับ ครับ เพื่อคุณภาพชีวิตของลูกหลานของเรา
ใช่ค่ะ
และยังไงต่อฮะ หมายถึงว่าเราจะร่วมกันดำเนินการตรงนี้ไป และใครชมกันอยู่เนี่ย เอ่อ นอกเหนือจากเด็กพิเศษเนี่ย ถ้าเขาสนใจล่ะครับ
ถ้าเขาสนใจตอนนี้ก็มีติดต่อมาติดต่อที่
ติดต่อที่บริษัทได้ค่ะ
อ๋อโดยตรง
โรงเรียนได้ถ้าที่ลพบุรีก็คือ
ยินดีค่ะ
ครับ
เว็บไซต์ที่เอ็นเอสที
ก็จะมา
ขีด อินเตอร์ ดอท คอม ได้ค่ะ
อื
อ่าฮะ
ม
หาข้อมูลได้ค่ะ
อีกทีนะฮะ
ที่เว็บไซต์ เอ็น เอส ที ขีด อินเตอร์ ดอท คอม นะคะค่ะ
ครับ
อาจจะอยู่ที่ลพบุรีก็รบกวนมาติดต่อกับโรงเรียนเอ่อ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ผอเขาทุกคนตั้งใจช่วยอยู่นะคะ
กำจรวิทย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอืมใจดีมากเลย
ค่ะอือฮึ
อาจารย์น่ารัก
นะฮะ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
อ่ะวันนี้อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับทาง
อาจารย์
อืม
บริษัทครับ
ก็ต้องขอบคุณมาก
กับโอกาสดีที่มอบให้
ๆ เลยนะคะ ขอบคุณทาง ทางบริษัทมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ เลยค่ะ ที่ เอ่อ ให้ความเมตตาเด็กลพบุรี
ครับ
นะคะและเด็กไทยทุกคนเลย แล้วทำให้เราคิดว่านวัตกรรมเนี้ยเราจะสามารถที่จะค้นพบศักยภาพของเด็กได้ถึงขีดสุด
ครับ
แล้วก็พัฒนาเขาให้ ให้ได้อย่างที่
ครับ
ที่เราหวังไว้อะค่ะ
นะครับ เราก็จะร่วมเป็นกำลังใจและติดตามผลของการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนกำจรวิทย์ได้ร่วมกับสถาบันค้นหาและพัฒนาศักยภาพ เอ็น เอส ที นะครับ เพื่อรับฟังและวิเคราะห์นะฮะ ลูกหลานของเราวันนี้จะเป็นทิศทางอย่างไร ให้ตรงเป้าหมายและเขาสามารถอยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพต่อไป
ค่ะ
นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ